Eco Print นะคะคืองานวิจัยจากธรรมชาติสู่การพัฒนาชุมชน จากการสนับสนุนทุนวิจัยของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติสู่ชุมชนในจังหวัดภูเก็ตค่ะ ก่อให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะ ในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่รอบตัวมาสร้างมูลค่าเพิ่ม เพื่อทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชน ตรงตามแนวคิด Thailand สี่จุดศูนย์ นะคะ ในการนำงานวิจัยมาพัฒนาชุมชนค่ะ
วัตถุประสงค์เพื่อค้นหาอัตลักษณ์ทุนทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นมาสร้างมูลค่าเพิ่มในเชิงเศรษฐกิจ และพัฒนาแปรรูปผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นเพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนงานวิจัยชิ้นนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตที่ให้ทุนนะมาสนับสนุนในส่วนของกระบวนการทำงานนะครับจนงานบรรลุประสบความสำเร็จทำให้สามารถช่วยยกระดับเศรษฐกิจของชุมชนท้องถิ่นได้ครับ ผมทำงานโครงการยุทธศาสตร์อยู่แล้วนะครับเป็นโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะครับได้ลงพื้นที่ชุมชนให้บริการวิชาการกับผู้ประกอบการในพื้นที่ภูเก็ตพังงากระบี่จากการสำรวจและก็สอบถามผู้ประกอบการความต้องการก็คือเขาอยากได้ผลิตภัณฑ์รูปแบบเทคนิคใหม่ๆทีมนะครับก็ได้มาคิดค้นมาได้มาทำการศึกษาว่า รูปแบบไหนที่มันน่าสนใจและมันสามารถที่จะผนวกนะทำให้ รูปแบบผลิตภัณฑ์ลวดลายบนผืนผ้าเนี่ยมันมีความแตกต่างไปจากเดิมจึงเป็นที่มาของการศึกษาในส่วนของการทำผ้าพิมพ์ลายจากพืชโดยการถ่ายโอนสีเนี่ยนะครับจากพืชลงบนผืนผ้าโดยตรง ทางทีมวิจัยก็ได้มีการทดลองนะครับได้มีการทดลองระหว่างก่อนที่จะ ดำเนินการก็คือได้มีการทดลองหลายๆซ้ำนะครับแล้วก็มีการศึกษากับผู้รู้มีการเพิ่มสารบางตัวลงไปที่จะทำให้ลวดลายเนี่ยมันมีความเข้มมีความคมชัดขึ้นไปสอบถามในส่วนของผู้บริโภคทั่วไปสอบถามผู้ประกอบการนะครับพบว่าลวดลายที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยเป็นที่น่าสนใจ นะครับเนื่องเราเนื่องจากเราได้มีการพัฒนาให้มันมีสีที่มันสามารถเข้าถึงกลุ่มตลาดกลุ่มผู้บริโภคได้มากขึ้นหลังจากนั้นนะเมื่อได้เป็นบนผืนผ้าแล้วเนี่ยเราก็เอาผ้าตัวนี้มาทำการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ สอดรับกับไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภค
สำหรับโครงการที่ทางอวนะคะนำมาสู่ชุมชนนะคะก็รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ผลตอบรับที่ได้รับจากคนที่มาศึกษาดูงานรวมถึงคนในชุมชนนะคะ ได้ให้การสนับสนุนและก็สนใจในการศึกษาดูดูงาน แล้วก็ผลงานที่ได้ออกมาค่ะ เป็นที่ประทับใจนะคะ คนในชุมชนเองก็มีรายได้นะคะ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็นำไปต่อยอดในหลาย ๆ ด้านทำให้พี่น้องประชาชนในตำบลของเรานะคะ มีงานทำแล้วก็มีเงินใช้จ่ายในครัวเรือนด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่รู้สึกขอบคุณค่ะ ทางอวเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้นำโครงการดีๆมาสู่ตำบลของเราค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะครับที่ให้ทุนในการสนับสนุนงานวิจัย และก็การศึกษานะครับ พัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อให้มีความ ทันสมัยนะครับสามารถที่จะเข้าถึงผู้บริโภคในยุคปัจจุบันได้ และก็มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับที่ให้โอกาสในการทำงานวิจัยในครั้งนี้นะครับเพื่อจะยกระดับคุณภาพเศรษฐกิจฐานรากนะคุณภาพชีวิตของชุมชนท้องถิ่นในพื้นที่ของ อันดามันนะครับที่มหาวิทยาลัยดูแลอยู่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับ
ผ้าพิมพ์ลาย Eco Print นะคะถือว่าเป็นการนำเรื่องราวของวิทยาศาสตร์นะคะมายกระดับแล้วก็พัฒนาสินค้า โดยการนำเอาทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในพื้นถิ่นมาสร้างสรรค์นะคะเกิดเป็นสินค้าใหม่ๆ สามารถที่จะสร้างรายได้นะคะ ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ